สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบเก้าอี้นวดรุ่น MB นะครับของ Lester นะครับเก้าอี้ของเราจะมีทั้งหมด 2 ส่วนนะฮะส่วนแรกจะเป็นฐานนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นพนักพิง นะครับ จะมีสายต่อเข้าด้วยกันนะฮะพนักพิงจะมีอยู่ 2 เส้นนะฮะที่เป็นสายไฟแล้วก็มีสายลม 1 เส้นนะฮะรวมทั้งหมดเป็น 3 เส้นนะครับ เรามาดูส่วนแรกก่อนนะครับ ฐานนะฮะ ฐานเราจะมีสายลม จำนวน 5 เส้นที่ต้องต่อเข้าด้วยกันนะครับ โดยเราจะ มีจุด mark นะครับ
สีขาวกับสีเขียว
สีขาวกับสีเขียวนะครับ เราต้องต่อเข้าตาม ท่อ 3 ทางที่เขา mark มาให้เลยนะครับ ตามสีเลย นะฮะ
นี่คือสายสีขาวนะครับสายสีขาวจะเสียบเข้า ตาม mark สีขาว mark สีขาวจะมี2เส้นครับ แล้วก็ mark สีเขียวจะมีอีก2เส้นด้วยกันเสียบเข้าตรง mark สีเขียวด้วยกัน ครับอีกเส้นหนึ่ง
ครับ จากนั้นนะครับ เราจะสังเกตว่าจะมีสายไฟ 2 เส้นนะฮะ2เส้นนี้จะเป็นระบบ ความร้อนที่แผ่นหลังนะฮะแล้วก็สั่นที่ก้นนะฮะ จะมี ขั้วที่แตกต่างกันนะฮะเราสามารถเสียบตามล็อกของเขาเลยนะฮะ นะครับ จะมีหัวท้ายไม่เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับนี่คือสลัก ที่ใช้ล็อกตัวแกนหลังกับ ตัวฐานครับ เราก็ถอดออก แล้วดึงเหล็กบูทออก
สังเกตซ้ายขวานะฮะจะมีบ่ารองรับ พนักพิงหลังที่เราต้องมาเสียบไว้ตรงนี้นะฮะ จับพนักพิงขึ้นมานะฮะตั้งตรงนะฮะแล้วเสียบเข้าล็อกให้เข้า นะฮะ พบ จากนั้นมาใส่สลักนะครับ พร้อมกับต่อสายลมด้านล่างนะฮะ จะเป็นสีแดงนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายไฟ control การนวดของแผ่นหลังนะฮะ จะมี2สีด้วยกันนะครับก็มีสีดำและก็สีเทานะครับให้เราเสียบตามสี ของสล็อตเลยนะครับ โดยที่เราหันปุ่มดำๆเนี่ยนะฮะ มันจะมีบ่าให้เราเสียบลงไปนะฮะหันเข้าข้างในนะครับแล้วเสียบตรงๆนะฮะกดลง ครับผม สีนี้ก็เหมือนกันครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ครับต่อไปจะเป็นการประกอบแผ่นรองหลังเข้ากับพนักพิงนะครับโดยสังเกตว่าจะมีซิปนะฮะ สองท่อนนะฮะให้เราเสียบซิปเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็รูดนะ ครับ ด้านหลังนะครับจะมี ช่องเสียบสายไฟนะฮะให้เราเสียบเข้าไปตรงๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะฮะสีดำวงกลมนี่คือปิดนะฮะกดขึ้นบนคือเปิดนะครับ ในกรณีที่เปิดไฟไม่ติดนะฮะให้เรามาตรวจเช็คที่ฟิวส์นะฮะตรงนี้จะเป็นกระบอกฟิวส์นะฮะให้เราเอามือกดเข้าไปแล้วหมุนตามทวนเข็มนาฬิกานะครับ ปุ๊บดึงออกมานะฮะ จะเป็นฟิวส์หลอดนะฮะเรามาเช็คไฟตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าฟิวส์ไม่ขาดนะฮะเราเสียบเข้ากลับไปที่เดิมนะครับ แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะ